อันนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่บอกหรอก
เอ้า อะไรวะ
ทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งกัน นั่นก็คือการอยู่กับปัจจุบัน
ป๊อปปะเนี่ย
ช่อง longlabye อะไรน่ะเหรอ
อืม ระบายอะไร
ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ริมทะเลแห่งหนึ่ง การที่เราอยู่กับปัจจุบันเนี่ย เราก็ต้องใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าให้เป็นประโยชน์ ก็คือแบบว่าเท้าเราที่สัมผัสกับพื้นทราย
ใส่รองเท้ามานี่
หรือว่าเป็นแบบจมูกที่ได้กลิ่นทะเล หรือตาที่กำลังมองเห็นคนยืนฉี่อยู่
ไหน จะเป็นอย่างนั้นอีกนะ
เรามองเห็น red flag ด้วย เป็นไงพี่คิวชอบกลิ่นทะเลไหม
ก็เค็มดิ
มันหนักมากเลยอากาศ
เดี๋ยวเราจะไปงานของเราจะไปงานอะไรกัน
ไม่บอก
เฮ้ยไอ้นี่
ได้ยินเสียงของคลื่นไหม ที่มันกระทบเข้าหาดทราย
ฟังฟังกัน
ลองฟังดูนะคะ การอยู่กับปัจจุบันเนี่ย มันทำให้เราไม่คิดถึงอดีต อนาคต
โอเคไป
แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่หาดแม่ลำพึงค่ะ
ใช่ไหม มันเล่นยังไงอ่ะ
เดี๋ยว ตอนนี้มีคนเล่นเซิร์ฟเยอะมาก อยากให้ทุกคนได้เห็น
ไม่เป็นเลย
พี่คิวหมุนกล้องให้หน่อยสิ พี่คิวไม่สนใจนะคะ
ก็ทำได้
เราจะหมุนกล้องเอง
ให้เขาเรียนกัน
คนเยอะมากเลยที่นี่
ยังไงแล้วมีพัดลมด้วยเหรอ
เล่นเซิร์ฟไหม
เล่นไม่เป็นอ่ะดิ
ทุกๆวันเสาร์เนี่ยจะเป็นวันที่เบสเนี่ยทำคอนเทนต์ YouTube นะคะ แต่ว่าวันนี้ได้ออกมากับพี่คิว เพราะว่าพี่คิวมีงานอยู่ที่ rayong ล็อก rayong ล็อกอะไรนะ
rayong ล็อก
ล็อกแจมนะคะ rayong ล็อกแจม อยู่งานจะอยู่ด้านหลังตรงนี้คนเยอะมาก ตอนนี้กำลังเดินมาทางทะเล
ใกล้หน้าไปไหมยื่นออกไปไหนก็ได้
มันไม่มีแรงถืออะถือให้หน่อยดิ
อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
แต่วันนี้มีงานกับพี่คิวนะคะ ก็เลยมาที่นี่ที่ rayong ล็อกแจม
เย้สนุกมากทุกคนจะได้เรื่องเลยคืออะไร
ตรงนี้นะคะเป็นรูของปู
โอ้นี่ไงมีไหมเห็นไหมไหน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 
ถ้าเราแบบ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วมา
<laughs>
สนุกอะไรวะ
เวลาที่เราได้กลับมาแถวแถวธรรมชาตินะคะ เราจะรู้สึกว่าเราได้เชื่อมโยงกับธรรมชาติอีกครั้งค่ะ ตอนนี้พี่คิวกำลังถ่ายให้เบสนะ แล้วก็ไม่รู้ว่ากำลังพูดอะไรอยู่ อุ้ยตกใจ แล้วทุกคนมาเที่ยวทะเลครั้งล่าสุดเมื่อไหร่กันเหรอคะ แล้วตอนที่มาเที่ยวครั้งล่าสุดเนี่ย ยังอยากที่จะเปียก อยากที่จะเปื้อนเหมือนกับเด็กๆ เวลาที่มาทะเลแล้วก็รู้สึกว่า อยากลงน้ำจังเลยเหมือนเด็กพวกนั้นที่กระโดดกับคลื่น เราไม่คิดเลยเนาะว่าพอเล่นน้ำเสร็จแล้วเราจะรู้สึกเหนียวตัวหรือว่าจะไปอาบน้ำที่ไหน เราแค่อยากจะ enjoy the moment
แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปหาไอติมกินกันที่ร้านไอติมฮิ ซึ่งมีรสชาติเยอะมาก เยอะแบบเกินจินตนาการมาก
อร่อยไหม
ก็ นูเทลล่า
กินรสอะไร
นูเทลล่า เราเลือกของตัวเองมา กินรสอะไรบ้าง
เป็นรสโยเกิร์ตสดแล้วก็สับปะรดจิ้มบ๊วย
สำหรับใครที่เป็นสายไอศครีมโฮมเมดนะคะ แนะนำเลยว่าถ้าไประยองแล้วเนี่ยจะต้องแวะที่ร้านนี้นะคะ เพราะว่าเขามีรสชาติอร่อยๆเยอะมากเลย เบสแอบไปชิมรสน้ำปลานะ แต่เสียดายมากเลยที่ไม่ได้ซื้อกินเป็นลูก จริงๆก็อยากซื้อกลับ แต่ว่าพอดีเรามีธุระจะไปต่อก็กลัวว่าไอศครีมมันจะละลาย ใครที่ไประยองแนะนำเลยนะคะ
วันนี้นะคะก็จบลงไปแล้วค่ะ เราก็เพิ่งไปทานข้าวกันนะคะ ก็รู้สึก fulfill มากๆเลยค่ะ เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งที่ได้เติมเต็มแล้วก็ connect กับ nature ค่ะ ก็คลิปของวันนี้น่าจะประมาณไม่เกิน ห้า นาที ก็หวังว่าทุกคนจะมีเวลามาดูกันบ้าง อยากให้เห็นแบบว่าช่วงเวลาที่ถ้าเราไม่ได้แบบเปิดไมค์พูดแบบเป็น scripted เนี่ย ชีวิตเราวันๆเจออะไรบ้างอะไรอย่างงี้แต่มันก็เป็นแค่ part part หนึ่งนะคะ หวังว่าวันหยุดของทุกคนจะได้recharge กันเต็มที่แล้วก็กลับมาทำงานที่ทุกคนรัก <laughs> แล้วเจอกันใน part หน้าค่ะ vlog ของเบสก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย
ไม่มีตอนเปิดด้วย